คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาอุณหภูมิของน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความเสี่ยงที่ปะการังจะฟอกขาวนะครับ บางจุดเนี่ยฟอกขาวไปร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ มีนวัตกรรมหนึ่งที่อยู่ระหว่างการทดลองนะครับ ว่าถ้าหากเห็นผลก็อาจจะทำให้ปะการังนั้นกลับมาฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งก็คือการทำเป็นลักษณะตาข่ายหรือว่าม่านอยู่ใต้ทะเลครับเพื่อป้องกันแสงแดดส่องไปจนถึงปะการังนะครับ ล่าสุดก็มีความพยายามเข้าไปติดตามหลังจากที่มีการไปติดตั้งตัวม่านหรือว่าตาข่ายนี้ที่จังหวัดภูเก็ตครับ เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง รวมทั้งอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ก็ช่วยกันทำตาข่ายพรางแสงนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนำไปติดตั้งใต้บริเวณแนวปะการังด้านทิศตะวันออกของเกาะไม้ท่อนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต หลังพบปะการังในบริเวณดังกล่าวเริ่มมีการฟอกขาวประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ซึ่งถ้าหากอุณหภูมิลดลงได้เร็ว ก็จะทำให้ปะการังบริเวณนี้รอดได้ ทั้งจากการที่มีฝนตกแล้วก็การทดลองทำเป็นม่านทำเป็นตาข่ายมาคลุมกันแสงเอาไว้แบบนี้นะครับ ส่วนสถานการณ์ปะการังฟอกขาวในทะเลของไทย พบการฟอกขาวรุนแรงบริเวณฝั่งอันดามันตอนล่าง ทั้งที่กระบี่แล้วก็ตรัง ส่วนฝั่งอ่าวไทยพบแถวแถวชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ระยองแล้วก็ที่ตราด ซึ่งฝั่งอ่าวไทยสถานการณ์หนักกว่านะครับ และมีโอกาสที่ปะการังจะตายมากกว่าด้วย โดยชนิดของปะการังที่มีการฟอกขาวรอบนี้ มีทั้งปะการังกิ่งและปะการังก้อนครับ
นอกจากหลังจากเราประเมินแล้วว่ามีการฟอกนะครับสถานการณ์มันเริ่มรุนแรงเราจะมีสามมาตรการคือลดงดแล้วก็ช่วย ลดนี่คือลดภัยคุกคามที่ทำให้ปะการังเขาเครียดเขาอาจจะไม่สบายก่อนอย่างเช่นพวกน้ำเสียขยะนะครับหรือพวกสารครีมกันแดดที่เป็นพิษกับปะการังนะครับแล้วเมื่อไหร่ที่มัน ที่มันฟอกแล้วนะครับจนแบบเรียกว่ารุนแรงประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยครับ พื้นที่นั้นจะมีการงดการใช้ประโยชน์นะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาใช้ประโยชน์เนี่ยเข้ามากับเรือมาอาจจะมีเรื่องน้ำมันที่มากับเรือมีปัญหาอื่นๆตีตะกอนขึ้นมาด้วย นะครับครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยตรงไหนที่มันมีโอกาสที่เราช่วยได้ครับเราก็พยายามที่จะช่วย ช่วยให้มีโอกาสรอดมากขึ้นแม้แต่เปอร์เซ็นต์หรือ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแหล่งเพาะแม่พันธุ์รักษาความหลากหลายหลายทางชีวภาพในอนาคตครับ
ท่านอธิบดีปิ่นศักดิ์ยังบอกอีกว่าปีนี้อุณหภูมิสูงที่สุดเท่ากับปี สองพันสิบหก เลยนะครับ แล้วก็แนวโน้มอาจจะมีมากกว่าด้วยซ้ำ แต่ก็หวังว่าการฟอกขาวจะน้อยกว่ารอบที่แล้ว เนื่องจากปะการังผ่านการฟอกขาวมาแล้วหลายรอบ และธรรมชาติก็น่าจะมีการปรับตัวได้ในระดับหนึ่งครับ